ถ้าคุณเคยเข้าเซเว่น อีเลฟเว่นคุณจะต้องเคยเห็นสมูทโตะผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณซองน่ารักน่ารักแบบนี้ คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังความสำเร็จของผลิตภัณฑ์นี้มาจาก2เภสัชกรที่เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกัน เรื่องของคนธรรมดาที่มีความฝันและก็ทำให้เป็นจริงได้
ก็ค้าขายพวกไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เค็มไปตลาดก็ประมาณตี 3กว่า ไม่เคยหยุดเลย365วันนี่ทำกับป้าเขานี่ไม่มีหยุดแต่งงานใหม่ๆก็ขายละ
พูดถึงเงินทองแม่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายพ่อเขาก็เสียไปก่อนก็ทิ้งเงินไว้ให้ก้อนหนึ่งก็ส่งเขาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนเราก็เห็นพ่อแม่ลำบากอะค่ะ ก็ไม่อยากให้เขาลำบาก
เชื่อสิเราทำครีมที่ดีในต้นทุนที่ถูกผู้ผลิตมาเองอะค่ะมันต้องขายได้แบบของดีราคาถูกมันต้องขายได้ถ้าทำไปทำมาขาดทุนนะ
ทั้งปีนั้นคือคิดว่ายอดขายน่าจะ 200,000 แต่ขาดทุน 300,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอ่อนด้อยประสบการณ์เรื่องของลูกค้าเรื่องของการตลาดมากๆเลย เราไปเจออีกครึ่งหนึ่งของสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักมาเลย คือเรียกว่าความต้องการของลูกค้าและตลาด เหมือนเซเว่นให้โอกาสอะค่ะ ชี้บอกเราว่าลูกค้าคือใคร สอนให้เรารู้จักคำว่าโฟกัส ไม่มีความรู้การตลาด มีที่ให้ความรู้ ไม่รู้จักการโฆษณาทุกวันนี้สื่อออนไลน์ทำให้สามารถทำได้ มีแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์ Marketplace มากมาย เพียงแค่เราอะเปลี่ยนมุมมอง
ส่วนใหญ่วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้สัมผัสผลิตภัณฑ์ก็จะใช้สแตนเลส
อย่างการที่ QA ของ CPALL มาเป็นการเปิดมุมมองบางทีมาตรฐานของเรามันอาจจะมีข้อบกพร่องที่เรามองไม่เห็นก็จะได้พัฒนาในส่วนนั้นขึ้นไปค่ะ
คือเราเป็นคนธรรมดา แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเดินมาไกลเท่านี้
ก็ว่าจะทดลองอยู่
มุตโตะ
มีมะเขือเทศด้วย
ตั้งแต่ที่พ่อเสียแม่ก็ทำงานคนเดียวเคยบอกกับเขาตลอดอะค่ะว่าไม่ต้องขายแล้ว
หยุดได้ยังไงเราไม่ใช่บริษัทเราเป็นตลาดอย่างเงี้ยหยุดแล้วลูกค้ามาเขาก็บ่น
จนสุดท้ายก็เลยยื่นสมุดบัญชีให้เขาดู บอกว่าวันนี้มีเงินเท่านี้แล้วหยุดขายของได้หรือยัง
หยุดแล้วก็ดีได้มีชีวิตส่วนตัวได้อยู่กับลูกเหมือนได้ชาร์จแบตอะ
คือเขาเคยพูดให้แม่ฟังแล้วค่ะว่าเรื่องของเขาคนลงหนังสือพิมพ์แต่เขาไม่ได้มาให้ดูไงฮะ
พี่เก็บเจอแล้วพี่เจอในเศษกระดาษเนี่ยค่ะแล้วพี่ก็เอามาให้ดูอ้าวน้องก็มีผลิตภัณฑ์ในเซเว่นได้ไงก็เลยไปถามคุณแม่เขาคุณแม่ก็บอกไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เพิ่งรู้เนี่ย
อย่างที่เคยคิดฝันไว้คือเป้าหมายมันไม่ได้เป็นเรื่องของตัวเงินว่าเราต้องมีเงินเท่าไหร่ว่าเราต้องรวยแค่ไหนแต่คำตอบคือเราได้ทำในสิ่งที่เราเชื่อมันเต็มในใจเราค่ะ
แม่ก็ดีใจแม่ก็หมดห่วง
ก็ปลื้มนะภูมิใจด้วย <laughs> เพราะลูกเราเก่ง
สิ่งที่สมูทโตะโชคดีอะคือ CPALL เขาให้โอกาสมีทุกวันนี้เพราะเซเว่นจริงๆ
ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน CPALL